เนี่ยเหมือนประเทศมันเหมือนประเทศปิดมานานอ่ะพอเปิดเนี่ยคนก็แห่เข้าไปเลย
เออ ครับ
ฉะนั้นการใช้เงินของคนในชาติเนี่ยก็เริ่มมีโอกาสใช้เพราะว่า รัฐเริ่ม อนุญาตให้ทำการค้าเองด้วย
เออ
ทำธุรกิจเองการค้าก็พอรวยเงินมาแล้วก็ไม่รู้ทำไงแล้วที่นั่นก็ใช้เงินดอลลาร์
ครับ
ต้องพูดอย่างนี้นะครับเงินดอลลาร์ด้วยแล้วเงินพม่าก็ส่วนคือสองสกุลน่ะ
ดอลลาร์ใช่ไหม จาร์ดอ่า ฮะ
เงินไทยก็ไม่ค่อยสนใจหรอกสนใจเดียวคือดอลลาร์อย่างเดียวนะแล้วก็เงินจ๊าดของเขานะครับ
อืมอืม ครับ
ปรากฏว่า ผมสังเกตได้เลยว่าคนจนที่เขาไม่มีช่องทางไม่มีโอกาสเขาก็มาทำงานยิ่งตอนเนี้ย พอ AEC เปิดเขาก็มาไทยมาทำงานไทยบ้างไปเวียดนามบ้างเวียนกันไปนะในโลกเนี้ยนะบางคนก็ไปมาเลอินโดบางคนก็ไปนู่น
แรงงาน ครับ
ทางฟิลิปปินส์ไปทางนะฮะ
อืม
ทางอะไรอ่ะต้องบอก ทางสิงคโปร์เนี่ย
สิงคโปร์ไต้หวันก็มีอ่า
ก็คือ คนไม่ฮะใน AEC เนี่ยเขาก็ไปกันนะครับ
อ๋อเอซีเอออ่า
เวียดนาม เขาก็ไปกันเพราะฉะนั้นคนพม่าเนี่ยก็เคลื่อนย้ายแรงงานก็ไปทำเสรีก็เห็นว่าบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับลองไปเชียงใหม่เนี่ย เมนูภาษาที่ใช้ในเมนูอาหารเนี่ย นอกจากไทยอังกฤษแล้วอีกหนึ่งภาษาที่ท่านสังเกตเลยบางร้านเนี่ยพม่าเลย
พม่า
พม่ามีเห็นเลยเพราะว่าคนทางเหนือก็ไปอยู่
อืมอืม พม่า
ทางพม่าก็มาอยู่ทางเชียงใหม่เยอะแล้วก็ปรากฏว่าเห็นภาพเลยก็คือว่าบรรยากาศคนพม่าเข้ามานะครับ
พม่าก็มาอยู่เหนือ ครับ เออ
เฮ้ยพอเราไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมคนรวยที่นั่นเนี่ยอยากใช้เงิน เหมือนคนมันเก็บกดอ่ะคุณกาย
อืม ครับครับ
เหมือนทำนบที่ขวางไว้นานเนี่ยวันนี้คืนนี้เปิดในน้ำไหลเลยไหม
อยากจะซื้อ
โอ้โหทะลักมาเลย
เฮ เออ
กำลังซื้อมหาศาลอยากซื้อนู่นซื้อนี่สำหรับคนรวยนะแต่ที่ต้องเข้าใจหน่อยว่าถ้าเราไปทำธุรกิจเนี่ยถ้าไปตรงกับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อเนี่ย
ครับ อืม
ยังมีความต้องการเยอะ แต่ถ้าพูดถึงว่าคนที่ระดับล่างเนี่ยเขาอยากทำอะไรเขาก็อยากทำอาชีพอยากค้าขายเว้นผมเชื่อเลยระบบแฟรนไชส์ระบบที่เป็นการให้โอกาสอย่างขายตรงเนี่ย
ครับ
เป็นโอกาสนะ
เขาห้ามเปล่าไม่รู้อย่างนั้น
ไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ห้ามใช่ไหม
ทำได้โอ้โหคนไทยไปเปิดกันลืมตอนนี้
โอ้โหนี่เป็น ขุมทอง <laughs> พูดถึงนะเออ
คุ้มทอง ปรากฏว่าเรื่องอย่างนี้เราชำนาญเขาบอกเวลาไปทำอะไรแล้วแต่เนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยของเก่าต้องไปหาลูกค้าใหม่
ครับ
เห็นภาพไหม
และที่สำคัญขายตรงเนี่ยมันไปสร้างอาชีพให้เขาด้วย
มันเป็นหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจที่คนอยากทำเพราะว่าอะไรครับเพราะมันเป็นการให้โอกาสเพียงแต่ว่าบริษัทไหนมีเครื่องมือดีที่จะ
เออ ครับ อืม
ทำให้เห็นว่าบริษัทนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสเขาจริงๆ
ครับ
เช่นระบบบริษัทดีมีสินค้าดีหลากหลายมีระบบออนไลน์นะครับ มีสินค้าที่สามารถตรงใจกับผู้ใช้มีสาขารองรับมีระบบปฏิบัติการที่ทำงานได้ด้วยตัวเองเช่นระบบที่เป็นออนไลน์สำหรับตัวเองมีแอปพลิเคชันต่างๆสิ่งเหล่านี้มันคือเครื่องมือถ้าเรานึกถึงวันนี้คนทำธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับถ้าบริษัทไหนเข้าใจเนี่ย แล้วสร้างตัวเองให้เหมือนเป็น Service Provider เหมือนผู้จำหน่ายอิสระนะ
ครับ
ทำเป็น Service Provider ก็คือให้บริการเขาเนี่ยแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เขาทำเนี่ย ส่งเครื่องมือให้เขาเนี่ย ผมบอกเลยว่าเติบโต เพราะคนพม่าพร้อมจะทำอ่ะ
อืม ครับ
อยากทำมาก
เพราะเราเป็นคนอึดด้วยพูดถึงอ่ะ
โอ้สู้
เพราะว่าเก็บกดมานานไงแต่ถ้าเกิดใครไปเติมให้
คือ คนเราเนี่ยมันเหมือนอยู่ในถ้าพูดง่ายๆว่าอยู่ในเก็บอยู่ในห้องนะไม่ง่าย
ครับ เออ
ไปถามคนง่ายๆเลยคนที่ถูกจำกัดอิสรภาพเช่นอยู่ในคุกเนี่ย
ครับ
ถูกกักบริเวณเนี่ย
อืม
ถามว่าเวลาที่ไม่มีอิสรภาพเนี่ยพอวันหนึ่งเขามีอิสรภาพเนี่ยเขารู้สึกไง
มันจะมีพลังมากเพื่อที่จะขับเคลื่อนยกระดับชั้นตัวเอง
โอ้โห
อืม
คือต้องบอกว่าอยากเลยอ่ะ
ครับ
เพราะว่า เหมือนคนที่ เราลองนึกดูง่ายๆท่านเองก็เหอะถ้าวันไหนท่านรู้สึกว่าแค่ป่วยแล้วไม่ได้ไปไหนเนี่ยไม่ได้กินอะไรเนี่ย ท่านคิดว่าถ้าท่านหายป่วยไปท่านจะทำอะไร คือชีวิตเราอ่ะเราเคยทำอ่ะ
ไป ไปสิ่งที่ชอบ
นะ
<laughs> ไปสิ่งที่มุ่งหวัง
คือตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่คิดอะไรใช้ชีวิตไปวันวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้คิดอะไรเลยพอวันหนึ่งพอป่วยขึ้นมาลุกขึ้นไม่ได้นอนนอนก็ลำบากกินก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรก็ไม่ได้
อืม ครับ
เริ่มหันมามองตัวเองแล้วเริ่มคิดว่าเอ้ยทำไมชีวิตเราไม่ได้ใช้เลยนะ
อืม
มันขาดอะไรไปนะ
ครับ
ทำไมตอนนั้นเราไม่ทำอย่างนั้นนะทำไมเราไม่ไปที่นี่นะทำไมเราไม่ไปหาคนนั้นนะไปคนคุยคนนี้นะคนที่เรารักเราไม่เคยคุยด้วย
เออ
เริ่มมองสิ่งที่ตัวเองขาดหายไป
ครับ
แล้วว่าจุดที่มองหายตรงเนี้ยไปเนี่ยก็เริ่มไขว่คว้าแล้วพอถ้ามีโอกาสนะ
เออ
เหมือนคนเนี่ยถูกอัดมานานเก็บกดมานานไม่มีโอกาสแล้วพอโอกาสนั้นเปิดหาเนี่ยหรือถ้าบอกว่าวันหนึ่งถ้าฉันมีโอกาสฉันจะทำให้ดู
อืม
นี่แหละครับ
มันจะเกิดพลัง
มันมีพลังมหาศาล
เดี๋ยวขอดูภาพตลาดอีกสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นแบบๆปกติพม่าเขาจะใส่โสร่งแต่งใส่เสื้อผ้าแบบ
ครับได้ครับ นี่ไงฮะนี่ฮะ
มีไหม
มีครับมีครับเห็นไหมคนที่เดินเนี่ยนะสโลงเห็นไหมทุกคนใส่สโลงหมดเห็นไหม
อืมอืมอืม ครับ ไม่ได้ไปถ่ายเชียงใหม่มาโชว์นะ
ว่ามานี่คนใส่สโลงทั้งนั้นแหละเห็นไหม
เออเออ
เนี่ยนี่คนถ้าไม่ใช่เป็นถ้าเป็นวัยรุ่นนี่ก็ใส่กางเกงแต่บางคนก็ใส่สโลง
หมายถึงว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจะดูแต่งตัวทันสมัยขึ้นมาอีกอืม
แต่ถ้าคนรุ่นกลางๆเนี่ย Gen X Gen Y เนี่ยนะ
เออเออเออ
Gen X Gen B เห็นไหมใส่สโลงหมดผู้ชายเห็นไหม
ฮะฮะ
อย่างนี้คนดูต่างชาติหน่อยเขาก็เห็นไหมเขาก็ใส่กางเกงเห็นไหมครับ
เออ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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะใครใส่สโลงนี่อย่างเงี้ยเห็นใส่สโลงชัดเจนเห็นไหมครับผู้ชายนะ
ครับ อืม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 
ฮะแต่พวกเรานี่เราไปใส่สูทกันไป
ครับ เพราะเราเป็นคนต่างชาติ
นะครับ นะครับเห็นไหมนี่ผู้อย่างเงี้ยคนต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใส่ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย เขาก็ใส่กางเกงแล้วล่ะนะครับ
ครับ
เห็นไหมนี่ก็จะมีหลากหลาย
เรื่องความปลอดภัยเราประเมินจากคร่าวๆนะจากสายตาเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับไม่มีอะไรหรอกครับไม่น่าห่วง
อืม
ต้องบอกเลยว่า
กฎหมายที่นั่นเขารู้สึกเข้มงวดมาก
ปลอดภัย
เรื่องแบบนี้ใช่ไหม
คือไปเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยเรื่องที่ว่าไปแล้วจะมีอันตรายผมไปก็ไม่เห็นมีอะไรแล้วก็กฎหมายที่นั่นเนี่ยเขาก็ควบคุมดีนะครับ
เออ ฮะเดี๋ยวคนพื้นที่อ่ะดูแล้วการเวลาเราไปแล้วพูดถึงหน้าตาเป็นไง
อัธยาศัยดี
เออไม่
ผมเท่าที่สอบถามมา
ไม่ทะมึงตึงใส่อะไรตั้ง
ไม่ละครับก็คุยดีเขาก็อยากจะ
เออ ครับอยากจะทักทาย
ค้าขายแหละอยากจะค้าขายแหละก็เหมือนคนไทยเราแหละ
เออ ครับ
นะ
อืม
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่รู้จะคุยอะไรกับเราเพราะบางคนก็
สื่อสารไม่ได้เออ
แต่ถ้าคนไหนเราคุยกับเขาทักกับเขาเขาก็คุยด้วยก็ต้องบอกว่าย้อนหลังไปนึกถึงเมืองไทยเราเมื่อ เอาสัก
หลายปี
30 ปีแล้วแล้วกันนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
30 ปีที่แล้วนะครับต้องคิดอย่างนี้นะครับ
ครับ เออเออ
แต่ว่าผมเชื่อว่าอีก
เขาน่าจะไปเร็วกว่าตอนนี้
10 ปีเนี่ยเขาคงไม่ได้ เราไปอีก10 ปีหน้าเนี่ยเราคงไม่ได้ว่าห่างกัน30 ปีเนี่ยผมเชื่อว่าอีกสัก10
ครับ
ปีเนี่ย
เขาจะไปไกล
ก็จะห่างกันแค่10 ปี
อืม
เพราะว่ามันค่อนข้างจะเร็วนะครับ
เพราะเดี๋ยวนี้เขาเรื่องทรัพยากรของเขาเนี่ยมันพร้อม
คือ
อเมริกาเห็นว่าเข้าไปแล้วเนี่ยญี่ปุ่นเออ
เขามีเงินเขารวยนะเขาไม่ได้ว่าจน
ครับ
นะครับต้องบอกอย่างนี้นะคนพม่าไม่ได้ว่า
เออ ไม่ได้จนทุกคน
ไม่ได้จนทุกคนมันก็มีกลุ่มคนรวย
ก็เหมือนคล้ายๆอินเดียแหละใช่ไหม
รัฐบาลก็ไม่ใช่ไม่มีเงินนะทรัพยากรเขาเยอะเพียงแต่เขายังไม่ได้มาใช้แต่ถ้าเขาสามารถบริหารจัดการได้นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ถนนหนทางเองอะไรเองก็ยังลำบากอยู่ย้อนหลังไปเหมือน30
อ่า ครับ อืม
ปีบ้านเราต้องพูดอย่างนี้
ครับ
คือสาธารณูปโภคเนี่ยต้องบอกว่า30 ปีที่แล้วของเราแหละนะครับก็คืออาจจะมีไฟดับไฟ
อืมอืม
ติดมั่งมันสลับกันบ้าง
ครับ
แล้วก็อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ก็ยังไม่ค่อยทันสมัยยังช้า
เออ
ได้มั่งไม่ได้มั่งนะอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาแต่ว่าผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปอีก5
ครับ
ปีเนี่ย มันจะคล่องตัวแล้ว
อืม
และไม่น่าจะมีปัญหาว่าเอ๊ะแล้วต่อไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของ ความปลอดภัยไหมผมเชื่อเลยว่าแค่ผมไปสัมผัสผมบอกเลยว่า
อืม
ในระยะยาวๆเนี่ยเขาจะปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็เท่าที่สัมผัสมาเนี่ยเขาบอกคนไปทำธุรกิจเนี่ยเขาบอกยังไม่เคยเห็นคนพม่าโกงคนไทยเลยมีแต่คนไทยโกงพม่า
ครับ
หรือว่าอะไรนะหรือว่าประเทศไทยจะเอาคืนเขาว่าแกอย่างไรเสียกรุงไป2
<laughs>
ครั้ง
เออ
นะ
ครับ
ก็นี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เราไปกันที่พม่ามานะครับ
ครับเห็นบอกว่าทริปต่อไปนี่คือทางสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยเนี่ยไม่หยุดแค่นี้นะ
ครับ
มีแผนการที่นำเหล่าสมาชิกที่เป็นบริษัทขายตรงด้วยกันเนี่ยขับเคลื่อนไปทิศทางไหนอีกต่อไป
ก็ล่าสุดเนี่ยนะครับวันที่ 25 เนี่ยเราก็จะพาคณะไป ออกงาน นะครับงาน Expo 25 เนี้ยนะครับเดือนนี้ถึง
25 มิถุนายนนี้
27 นะครับที่พนมเปญก่อนนะครับที่พนมเปญเนี่ยก็
ไปในนามสมาคม
ไปนำสมาคม
ออกบูธเลยเหรอ
แล้วก็ออกบูธแต่ละบริษัทเลย
อืม
นะครับจัดงานกันที่นู่นใหญ่โตเลย
ครับ
แล้วก็ออกบูธก็มีคนผมเคยไปจัดครั้งแล้วต้องบอกยอดขายใช้ได้เลยนะเพราะขายอยู่วันละ
อืม ครับ
3-4 แสนบาทเหมือนกัน
โอ้ไม่น้อยนะไม่น้อยนะ
<laughs> นะ แล้วก็ไปจัดงานที่นั่นเนี่ยแล้วก็ขายกันที่นั่นเลยแล้วก็
ครับ
ทำการเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเป็นการลอนสินค้า ให้เขาเห็นโอกาสว่าเอ้ยธุรกิจเป็นยังไงก็พาคณะเราไปร่วมกับกรมส่งเสริมการค้าธุรกิจต่างประเทศนะ
เออ
ไม่ได้ว่าไปเนี่ยไปนำ
ไม่ใช่ว่าไปทำเฉย
สมาคมเนี่ย คือกรมเนี่ยเขาพาคณะของโอท็อปไปออกงานด้วยเป็นคาราวานเนี่ยที่รู้สึกว่ารัฐมนตรีบุญทรงเนี่ยท่านจะไปเป็นคนไปตัดริบบิ้นที่นั่นนะ
ๆเออ พาณิชย์เนี่ยนะ
ครับจะไปนั่นนะฮะ
ครับ ฮะ
แล้วก็มีคาราวานเอาเสียภาษีไม่เสียภาษีนะครับจากเมืองไทยวิ่งเข้าไปที่พนมเปญแล้วก็ไปเปิดงานซึ่งเราก็ร่วมกับคณะเขาด้วย
อืม อ๋อไม่ได้ไปโดดเดี่ยวนะ
ไม่ได้ไปโดดเดี่ยว
ไปเป็นคณะใหญ่เขาเรียกวงดนตรีวงใหญ่
แต่ว่าเราก็ไปออกบูธกับเขาด้วยบูธที่นั่นออกกันประมาณ
เออ
200-300 บูธนะ
ครับ
ฮะ
อืม
ก็ช่วง 25 ถึง 27 แล้วหลังจากจบคณะเนี่ยหลังจากเขาเวียนเดินสายกันครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็นัดกับท่านทูตทางพนมเปญว่าเดี๋ยวจะไปกันอีกครั้งหนึ่งโดยไปที่เวียดนาม
เออ ครับ
ก็กะว่าประมาณสักวันที่ 10 ไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะท่านทูตบอกต้องหลังวันที่ 6 นะเพราะว่าหลังวันที่ 6 เนี่ยถึงจะว่าง
ทูตพาณิชย์ใช่ไหม
ทูตพาณิชย์ที่กัมพูชาซึ่งท่านก็จะเป็น
ครับ เอ
รับอาสาเป็นแม่งานพาไปเที่ยวเวียดนาม
ไปเวียดนามไปดูงาน
ไปดูงานแบบเดียวกับพม่านี่แหละ
ไปดูงาน ครับคล้ายๆกันนี่แหละ
ไปศึกษาช่องทางไปเปิดบริษัทกันนี่แหละเตรียมเอกสารไปทำกันเลย
เออเออเออ ครับ
นี่แนวทางจะเป็นอย่างนี้
นี่คือเขาเรียกว่าลู่ทางแบบเขาเรียกว่าทำธุรกิจไปด้วย
ครับ
ได้มิตรที่ดีต่อกันไปด้วยแล้วก็ได้เพื่อนไปด้วย
ครับ ผูกสัมพันธ์กันไปด้วย
ผูกสัมพันธ์ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบริษัทขายตรงในเมืองไทยด้วยกันแล้วก็ชาวต่างประเทศด้วยอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นแนวทางหรือเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำธุรกิจร่วมกันนะครับ
ครับ ครับถือว่าเป็นแนวความคิดใหม่ๆ
ครับรูปแบบใหม่
ที่พยายามที่จะกระชับพื้นที่ในตลาด AEC ท่านผู้ชมครับเพราะว่า
ๆใช่ครับ
อย่าลืมนะว่าเดี๋ยวนี้เราถ้าเกิดเราอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายจะยิ่งใหญ่ด้วยลำพังตัวเองก็คงจะลำบากต่อไปเราจำเป็นต้องเขาเรียกว่าผนึกกำลังกันทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือภาครัฐเองภาคต่างประเทศเองก็ต้องมีผสมผสานกันที่ดีนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับดร.สมชายหัตถลีนหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับผมครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยเลือกได้ พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
โอกาสดีๆ ที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy & Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่าย ๆ ค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy & Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลอง
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่าย ๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจต้องการ ออกมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า 10,000 รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
สวัสดีค่ะ สถานีกาญจนมณีเสถียรนะคะ พบกันในช่วงของรวยเลือกได้อีกเช่นเคยนะคะ กับหลากหลายผลิตภัณฑ์ในเครือ Joy and Coin Corporation ที่เรามาแนะนำให้คุณผู้ชม